ในคืนเดียวกันนั้นเอง ใครจะไปรู้ได้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกหนักหนากว่านี้ร้ายกว่านี้แล้วยังไงกันนายเขียมผู้จัดการเถื่อนเอ่ยขึ้นกับคู่สนทนาเบื้องหน้าเขาเป็นชายร่างใหญ่ราวกับนักมวยรุ่นใหญ่ตาเล็กหลีหนวดดกแผ่นอกเปล่าเปลือยพลึดไปด้วยรอยสักขณะนั้นแม้ว่าอากาศจะหนาวแต่เขาไม่แยแสกับการสวมใส่เสื้อราวกับร้อนวิชา มีใครตายบ้างหรือยังชายผู้นั้นถามเสียงดัง ยังผู้ยังไม่มีใครตายเป็นแต่หายไปแกมาคราวนี้ก็ดีแล้วมีคนมาด้วยเท่าไหร่ เสือผู้เทเหล้าลงในปากยังดุเดือด สามสี่คนเท่านั้นอะไรเท่านี้กลัวมันด้วยเหรอไหนนายสมานคุยว่าลูกน้องที่บ้านสมิงกับโพเงินก็นับไม่ถ้วนทำไมปล่อยให้เหตุอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ นายเคี้ยมส่ายหน้ายังเหนื่อยใจฉันเองก็ไม่ทราบเหมือนกันมันเกิดขึ้นติดติดกันยังกับว่าเล่นเดี๋ยวที่นั่นเดี๋ยวที่นี่อืมท่าทางมันจะมีพวกมากเหรอผู้ถามต่อก็คงไม่น้อยหรอกหูตามันคงกว้างขวางมากทีเดียวนายเคี้ยมคาดคะเน แล้วพวกเราไปไหนเสียหมดไม่มีทางได้ระแคะระคายอะไรบ้างหรือไงหากได้ล่องรอยบ้างเรื่องคงจบกันไม่นานแล้วผู้นี่ทำเหมือนอย่างกับผีไอ้ซ้อนก็หายสาบสูญที่แรกนึกว่าไปหาแก ตั้งแต่มาทำงานที่นี่ก็ไม่ได้เห็นหน้าค่าตาเลยบ้ามันชักจะยุ่งไอ้เราจะเข้าไปบ้านสมิงเลิกกันลำบากค่าหัวฉันตั้งหมื่นมันคงยิงปลุไปทั้งตัว นายเคี้ยมมองหน้าผู้อย่างพินิจพิเคราะห์เมื่อหวนนึกถึงการดำเนินชีวิตของวายร้ายคนนี้แล้วสะท้านเข้าหัวใจ ผู้ตีราคาชีวิตตนเองไม่ได้แพงไปกว่าลูกปืนเจ้าหน้าที่ซึ่งอาจเพียงนัดเดียวก็ได้คนเราลงประเมินคุณค่าชีวิตเพียงแค่นั้นย่อมทำอะไรได้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะร้ายหรือโหดเหี้ยมสักเพียงใด แล้วมาคราวนี้มีธุระอะไรเคี้ยมเอ่ยถามถึงธุระของผู้ก็อยากได้เงินจากแกใช้บ้างเคี้ยมตาเหลือกแล้วกันแล้วจะเอาที่ฉันได้ยังไงมีที่ไหนแกก็รู้ไอ้ฉันก็เป็นลูกจ้างเขา ผู้แสยะยิ้มเห็นฟันสีเหลืองมือขวาถือแก้วเหล้ากรอกเข้าปากมือซ้ายโบกห้ามพอวางแก้วก็ว่า แล้วมันเรื่องอะไรที่ฉันต้องเอาเงินแกก็เงินนายสมานเขานั่นแหละเงินที่แกจะจ่ายให้คนงานปะไรแล้วโธ่มันอยู่ที่ตัวฉันเมื่อไหร่วันสิ้นเดือนนายสมานก็ให้คนเอามาให้สนั่นเป็นคนคุมมาทุกทีนี่ก็อีกตั้งหลายวันแกจะเอาสักเท่าไหร่ห้าพันบาทเสียงเครียดมันมากไปแต่ฉันก็รู้ว่าแกจำเป็นฉันจะเข้าไปโพเงินพูดกับเขาให้ไหมล่ะแต่ก็นั่นแหละแกก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่เหมือนแต่ก่อนดูภาคภูมิทำตัวเป็นหนุ่มกรุงเทพไปแล้วเขาคงจะได้แต่งงานกับลูกสาวเถ้าแก่ในไม่ช้าบอกเขาอย่าลืมฉันซะมิฉะนั้นจะเสียใจเราบอกเถ้าแก่อุ่นด้วยพวกนี้เอาปี๊บขนเงินเข้าบ้านก็อีเงินแค่นี้สำหรับคนอย่างฉันเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้นไม่เห็นต้องคิดอะไรให้มากนี่แล้วทำไมแกถึงไม่ลองพบปะนายสมานเขาดูเองสักที <laughs> ตั้งแต่ยิงพ่อเขากลิ้งไปวันนั้นเขาคงไม่อยากเห็นหน้าฉันแต่ความจริงตอนหลังนี่เขาคงชอบใจฉันมากกว่าเพราะหากฉันไม่กดตาทองมากให้ดิ้นไปป่านนี้เขายังคงเดินหิวอยู่ตามตลาดเพราะไอ้แก่นั้นขี้เหนียวหมาไม่แดก เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นทีแรกเถ้าแก่อุ่นเขาก็สงสัยว่าสมานคงจ้างแกไปยิงพ่อเพราะอยากได้มรดกใจจริงเขาก็อยากให้พ่อเขาตายเร็วๆนั่นแหละวะฉันนึกได้ตอนพรวดไปถึงตัวทีแรกไม่คิดว่าตาแก่นั่นจะอยู่เพราะสมานเขาบอกไปงานศพกันหมดพอเห็นหน้าตาแก่เข้าเห็นสายสร้อยทองหนักเป็นสิบบาทที่คอก็นึกว่าช่วยสงเคราะห์ให้ลูกเป็นเศรษฐีเร็วเข้าหน่อยอีกอย่างตาแก่นั้นมันก็เคยกดราคาข้าวของวัวควายที่ฉันเอามาขายเสียกลืนเกือบไม่ลงพอนึกถึงอะไรต่อมีอะไรได้ก็ซัดโป้งเขาให้แล้ว <laughs> ว่าแล้วผู้ก็หัวเราะตัวโยนราวกับว่าการฆ่าคนเป็นเรื่องสนุกเสียเหลือเกินแม้แต่การยิงคนแก่คนหนึ่งให้ดับดาวไปโดยที่คนแก่คนนั้นก็รู้จักมักคุ้นกันดีเพราะก็รับซื้อของที่ปล้นไม่ว่าจะเป็นแก้วแหวนเงินทองตลอดกระทั่งวัวควายจากผู้ทุกคราวที่ปล้นมาได้ เคียมให้คำแนะนำว่าเรื่องนี้จางหายไปหมดแล้วเพราะมีตัวแทนถูกระบุเป็นตัวเป็นตนให้เกิดความเข้าใจผิดผู้ก็ควรหาโอกาสไปพบเฒ่าแก่อุ่นกับสมานดูบ้างบางทีเมื่อเห็นหน้ากันเข้าแล้วเงินที่อยากได้ ห้าพัน บาทนั้นอาจกลายเป็นได้มากกว่านั้นก็ได้ยิ่งในระยะที่ทุกคนกำลังประสบความยุ่งยากอย่างนี้เฒ่าแก่อุ่นอาจเห็นประโยชน์ที่จะได้จากเขา คำแนะนำของเคียมทำให้ผู้เห็นด้วยเพราะมีช่องทางจะได้เงินทองจากเฒ่าแก่อุ่นที่กำลังประสบมรสุมจากศัตรูผู้ไม่ปรากฏตัว เมื่อหารือถึงเส้นทางที่จะตัดผ่านโพเงินโดยไม่เข้าหมู่บ้านแล้วเดินทางไปบ้านสมิงเลยทีเดียวพอเป็นที่เข้าใจกันดีแล้วผู้ก็ลากลับเขียมทวงว่าควรพักกับตนเสียที่โรงเลื่อยจะสะดวกกว่าผู้ก็ตอบว่าไอ้ฉันมันคนป่าเขียมนอนในบ้านไม่ค่อยเป็นสุขถ้ามีอะไรเกิดขึ้นหาทางเอาตัวรอดยากแกให้เหล้าฉันสักสี่ห้าขวดเถอะจะเอาไปฝากลูกน้องมัน แล้วเสือผู้กับลูกน้องอีกสองที่ไม่ได้แตะต้องเหล้าเลยตลอดเวลาที่ลูกพี่ของตนกินเหล้าและสนทนากับนายเขียมก็จากไปทั้งสามมีปืนสเตนเป็นอาวุธคู่มือและยังมีปืนสั้นเหน็บเอวอีกคนละกระบอกจำนวนเหล้าที่ไอ้เสือเอาติดไปด้วยทำให้เคียมมองเห็นชัดว่าลูกน้องของผู้ต้องมีมากกว่าสามอย่างแน่นอน ในเวลาเดียวกันนั้นเองร่างในชุดดำของใครสองคนก็ซุกตัวอยู่ในเงามืดด้านหลังที่ติดล้อมรั้วสังกะสีบริเวณที่พักและที่ทำการโรงเลื่อยเถื่อนนั้นชายทั้งสองพยายามช่วยกันงัดรั้วปีกไม้กระทั่งตะปูตัวใหญ่ที่ติดกับไม้คล้าวตอนล่างหลุดออกมาได้แล้วร่างของหนึ่งในสองก็เลื้อยหลุดเข้าไปในบริเวณนั้นได้อย่างสะดวกส่วนอีกคนรออยู่ข้างนอกเตรียมพร้อมแก้ไขสถานการณ์เลวร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้โดยนัดหมายกันเป็นที่เข้าใจ สถานสายฟ้าเข้าไปในช่องนั้นเสียงเครื่องทำไฟขนาดกลางยังดังเป็นจังหวะมาจากมุมหนึ่งตัวเครื่องทำไฟอยู่ไม่ห่างจากตัวเรือนใหญ่อันเป็นที่พักของนายเขียมเท่าไหร่นัก เขามองเห็นโรงเก็บรถที่มุงด้วยสังกะสียาวเหยียดมีรถบรรทุกไม้และลากไม้ไม่น้อยกว่าสี่คันจอดเรียงรายกันคันสุดท้ายเป็นรถจี๊ปขนาดเล็ก สถานถอนใจยาวด้วยความกระยิมใจว่าวันนี้เมืองลงกาของสมานและเท่าแก่อุ่นคงวอดวายเป็นจุนมหาจุนลำพังเพียงวางเพลิงเจ้ารถที่จอดเป็นทิวแถวเหล่านี้ให้หมดไปทั้งตับก็ทำให้บรรดาท่านเจ้าของทั้งหลายเต้นเป็นงิ้วไปได้นานทีเดียวแต่เขาต้องการมากกว่านั้นเพราะห่างจากโรงเก็บรถไปอีกฝั่งหนึ่งเขามองเห็นโรงเลื่อยเถื่อนซึ่งซ่อนเครื่องจักรและอุปกรณ์ไว้ภายในโรงนั้นตอนล่างทึบด้วยปีกไม้เบญจพรรณตอนบนโปร่งด้วยลูกกรงโดยใช้ไม้แปรตีพาดเป็นช่องข้าวหลามตัด เขาลัดเลาะไปทางด้านหลังของรถลากไม้และรถบรรทุกพลันมองเห็นเรือนแถวพวกคนงานซ่อนอยู่ในความมืดสลัวสถานเหลียวซ้ายแลขวาพลางขยับย่ามที่บรรจุวัตถุต่างๆที่จะก่อวินาศกรรมให้แก่สถานที่เหล่านี้ แสงไฟที่สาดจากหัวมุมเรือนของเคียมทำให้เขาเห็นเงามืดวูบเข้ามาชายหนุ่มทิ้งตัวหมอบกับพื้นแล้วพลิกตัวหลบเข้าใต้ท้องรถหายใจเกือบไม่ออกเมื่อได้ยินเสียงขากและถมน้ำลายของใครคนหนึ่งแล้วเจ้าของเงาก็ปรากฏให้เห็นเป็นชายสองคนเดินเลี้ยวผ่านมุมบ้านลอดต้นมะขามใหญ่ออกมาคนหนึ่งสะพายปืนยาวอีกคนหนึ่งถือพลอง สถานนิ่งเงียบมองไฟฉายในมือของชายคนที่ถือปืนสาดวับแวมไปทั่วเปิดเปิดปิดปิดแล้วสาดไปด้านหลังตัวโรงเลื่อยที่มีกองไม้ละเกะละกะหลายกองไฟฉายในมือของยามทั้งสองนั่นเองทำให้สถานมองเห็นว่ากองไม้เหล่านั้นจะเป็นประโยชน์กับเขาต่อไปอย่างไร ชายทั้งสองผ่านมาที่โรงรถแล้วฉายไฟกลาดไปกลาดมายังไม่สนใจเท่าไหร่นักเพราะแต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นภายในโรงเลื่อยแม้แต่ไม้ชิ้นเดียวก็ไม่เคยหายไปไหน เอ๊ะพวกที่มาหาผู้จัดการไปกันหมดแล้วไม่ใช่หรอวะคนถือพลองถามไปแล้วคนถือปืนยาวตอบ งั้นเอากันหรือยังนายเคียมเข้าห้องนอนแล้วนะวันนี้เห็นเมียแกใส่เสื้อสีชมพูอ่อนหน้าตาแจ่มใสป่านนี้คงยุ่งแล้ววะฮ่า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 คนถือปืนหัวเราะล่าเดี๋ยวซ้ายแลขวาแล้วถามใครเจ้ามือวะไอ้แป้งไงมาโถมันจะมีเงินสักเท่าไหร่เอ้าเดี๋ยวแกก็เป็นเจ้ามือเอาสิไปงั้นไป สถานพยายามกระดึบออกมาอย่างลำบากเพื่อจะดูว่าชายทั้งสองไปทางไหนก็เห็นบ่ายหน้าไปยังเรือนแถวต่อมาแสงสว่างสาดวาบออกมาจากห้องห้องหนึ่งซึ่งมีคนเปิดประตูออกต้อนรับชายทั้งสองสถานคานออกจากใต้รถพร้อมถอนใจเชื่อว่าเขาจะประสบความปลอดโปร่งยิ่งขึ้นขณะนี้อากาศกำลังเย็นเยียบเพราะลมหนาวจากเหนือบ่อนการพนันในโรงเลื่อยอิทธิพลคงขับเคี่ยวกันต่อไปและความรอบคอบก็จะพลอยลดลงไปด้วย เขาลอดตัวออกมาจากรถวิ่งปราดไปที่เรือนแถวทิ้งตัววูบหลังกองไม้เมื่อได้ยินเสียงเด็กร้องจ้าจากห้องใดห้องหนึ่งของคนงานเสียงนางแม่อื้ออากล่อมลูกงัวเงีย มีแสงไฟสว่างรำไรจากด้านข้างตัวโรงงานเขากำหนดทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วก็เพ่นแผวออกจากที่ซ่อนข้ามทางเล็กผุบหายเข้าไปในบริเวณโรงจักรและณที่นั้นเองเขาได้เห็นเครื่องจักรอันทันสมัยเห็นโต๊ะเลื่อยไม้เรียงรายกันสี่โต๊ะโต๊ะแรกเป็นโต๊ะเปิดปีกไม้โต๊ะแปรและโต๊ะอื่นๆทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นของทันสมัยมีราคาช่วยให้สมบัติของชาติวอดวายลงได้อย่างรวดเร็วแต่กระนั้นมันก็ยังสกปรกรุงรังไปด้วยเศษชิ้นเล็กชิ้นน้อยสถานไม่มีความจำเป็นอะไรต้องรีรออีกแล้วความพินาศที่จะเกิดขึ้นจะชะงักงานของวายร้ายได้อีกนานวันและเรื่องก็ต้องเงียบหายไปเหมือนคลื่นกระทบฝั่งเพราะคงไม่มีใครอยากแจ้งความว่าโรงเลื่อยเถื่อนที่ตั้งขึ้นนอกกฎหมายไทยได้รับความเสียหายอย่างไร ดินระเบิดที่มัดรวมกันเหมือนมัดข้าวหลามถูกนำออกจากยามซุกเข้าภายใต้เครื่องจักรสุมด้วยกองไม้แล้วโรยชนวนระเบิดลอดออกทางประตูทอดสายยาวราวกับเชือกว่าวสีเทาปนน้ำตาลกลมกลืนกับความมืดเมื่อสุดสายชนวนอันกำหนดไว้แล้วว่าไฟจะวิ่งไปตามสายชนวนในระยะกี่วินาทีเขาก็ไม่ได้รอช้าอะไรอีกงัดไม้ขีดไฟออกจุดสายชนวนโดยไม่ต้องเสียเวลามองว่ามีใครเห็นหรือไม่ครั้นแล้วก็พรวดกลับไปยังโรงรถล้วงดินระเบิดออกมาอีกมัดหนึ่งยัดเข้าไปใต้รถคันที่อยู่ไกลจากทางที่จะหนีแล้วก็จุด ชายคนหนึ่งโผล่ออกจากประตูเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าของสถานวิ่งจากปลายชนวนที่จุดสำหรับระเบิดโรงเลื่อยเขาเห็นหลังของสถานไวๆก็ร้องเอะอะขึ้นพร้อมผุบเข้าไปในห้องแล้วกลับออกมาพร้อมปืนยาวคราวนี้ใครต่อใครแห่กันออกมาจากห้อง เฮ้ยใครวะไอ้ เสียงปืนระเบิดหลายนัดติดกันพร้อมคนเกือบทั้งหมดก็เห็นแสงสว่างวาบเร็วปลุดไปตามพื้นดินวิ่งเข้าหาโรงจักรผู้ชายกลุ่มหนึ่งวิ่งปรีไปที่โรงเก็บรถพร้อมลั่นกระสุนตามไปยังสุ่มสี่สุ่มห้าแต่ขณะนั้นไฟได้วิ่งตามสายชนวนเพื่อจะระเบิดโรงรถแล้วทันทีทุกคนก็ต้องชะงักแล้วเผ่นออกไปคนละทางสองทางเพราะสามารถเดาออกได้แล้วว่าแสงไฟที่แลบจากสายชนวนนั้นหมายถึงอะไร สถานดิ้นพรวดหลุดออกข้างนอกเร็ว ทั้งสองออกวิ่งสุดฝีเท้าทันทีนั้นเองก็ได้ยินเสียงสนั่นพร้อมแผ่นดินสะเทือน พริบตาเดียวเท่านั้นหลังจากตูมที่สองไฟก็ลุกวาบเชื้อเพลิงคือน้ำมันเบนซินในปี๊บที่เรียงรายในโรงเก็บรถสาดแสงสว่างไปทั่วเศษไม้และขี้เลื่อยกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีตูมหลังที่ระเบิดสิ้นเสียงนั้นกันกับสถานลุกขึ้นโกยแนบหายเข้าป่าโดยไม่มีความจำเป็นต้องรอดูผลงานว่าเป็นอย่างไรฝ่ายเจ้าของโรงเลื่อยไม่ว่าจะเป็นใครไม่มีใครบุกตามทางที่เขาออกไปได้เพราะถูกสกัดด้วยระเบิดอันน่าหวาดเสียวนั้นไม่มีใครเป็นอันตรายเพราะดินระเบิดนั้นเพียงแต่ทำลายสิ่งกีดขวางในระยะใกล้ให้กระจายว่อนไปหมดอาจมีบ้างบางคนที่โดนสะเก็ดไม้จากอากาศเพราะแรงระเบิดและไม่มีใครคิดช่วยดับเพลิงเพราะหอบลูกหอบหลานกู้เกลียวไปทางหน้าโรงเลื่อยเพื่อหนีเอาตัวรอดใครก็บอกไม่ได้ว่ามันจะระเบิดขึ้นอีกเมื่อไหร่หรือไม่ ตูมแรกนายเขียมก็พลัดตกจากเตียงตูมสองก้นกระแทกแล้วเขากับนางเมียโสภาซึ่งมีแต่กระโจมอกตัวเดียวก็วิ่งจ้านลงบันไดแทบเอาหัวลงมาก่อนนายเขียมเองก็หมดปัญญาจะเหนี่ยวรั้งใครหรือแม้แต่ตัวเองเขาได้ยินแต่เสียงร้องเอ็ดอึงด้วยความตกใจของลูกเด็กเล็กแดงและผู้ใหญ่ที่วิ่งอุ้มลูกจูงหลานแห่กันไปที่ประตูใหญ่เป็นพรวนไม่มีใครคิดจะดับไฟเพราะใครๆก็คิดว่าคงมีเสียงระเบิดดังขึ้นอีกอย่างแน่นอนน้ำมันเชื้อเพลิงจึงแสดงพิษสงของมันเต็มที่แล้วรถคันต่อๆไปที่มีเบนซินอยู่ในถังก็ระเบิดปะทุเป็นระยะระยะเสียงเหล่านี้เองช่วยขับผู้คนให้ทยอยออกมาเหมือนเทน้ำออกจากกระบอก ไฟได้เชื้อไม่มีอะไรยับยั้งประเดี๋ยวเดียวต่อมาทุกอย่างก็ตกอยู่ในอำนาจของมันโรงเลื่อยผู้ยิ่งใหญ่ในทางโจรกลายเป็นทะเลเพลิงแสงสว่างสาดขึ้นจับท้องฟ้าเสียงปะทุเสียงระเบิดของสิ่งต่างๆดังไม่ขาด น้ำมีสำหรับกินแต่ไม่มีน้ำสำหรับดับไฟพวกคนงานและครอบครัวหลุดออกห่างจากกองไฟกองใหญ่ได้ก็ได้แต่โจทย์ขานกันไปต่างๆนานาแล้วก็มองความพินาศเหล่านั้นด้วยดวงใจอันหดหู่ นายเคี้ยมมีผ้าขาวม้าผืนเดียวและเมียเขาก็มีผ้านุ่งผืนเดียวเหมือนกัน ไม่มีอะไรเหลือเขาพึมพำด้วยความเสียใจอย่างลึกซึ้งไม่มีอะไรเหลือกูเองก็หมดตัวมันทำกันได้ถึงเพียงนี้เถอะเลย ชายสี่ห้าคนบุกแหวกเข้ามาทุกคนมีอาวุธปืนชนิดร้ายตะพายมาด้วยหัวหน้าคือเสือผู้นั่นเองมีเรื่องอะไรกันเขาถามอย่างเหี้ยมเกรียมไม่มีใครรู้ได้เคียมบอกท่าทางเหมือนจะร้องไห้ อยู่ๆก็ระเบิดคนยามบอกมันเห็นคนวิ่งออกไปทางหลังโรงรถมันก็ยิงแต่ไม่ถูกมันไม่กล้าตามเข้าไปเพราะโรงงานระเบิดซะก่อนถ้างั้นมันก็ต้องเป็นฝีมือคนผู้กัดกรามอยู่ดีๆมันจะมาระเบิดได้ยังไงก็แน่ละแต่ไม่มีใครติดเครื่องแม้ติดเครื่องมีอะไรขลุกขลักมันก็คงไม่ระเบิดอย่างนั้นเสมียนโรงเลื่อยพูดไม่สนุกเสียแล้วผู้พูดอย่างเคร่งเครียดจริงจังเพราะเขาเองก็รู้ว่าศัตรูมาแบบยิ่งใหญ่เอาการ และนี่เป็นความยิ่งใหญ่ที่เสือผู้ต้องใคร่ครวญอย่างหนักหากว่าจะต้องผจญกับคนพวกนี้และเขาก็วิจารณ์ว่า นี่มันต้องไม่ใช่การกระทำของคนในป่ามันต้องเป็นฝีมือคนฉลาดเหลือเกินกูว่าท่าทางมันชักไปกันใหญ่แล้ว ประโยคหลังเขาหันมาพูดกับลูกน้องเขาแล้วก็ส่ายหน้า จับมือใครดมไม่ได้ด้วยเขียมแกต้องเข้าไปโพเงินเดี๋ยวนี้หรือไม่ก็ให้คนของแกที่วางใจได้รีบไปบอกนายสมานเขาให้รู้ทันทีเลยว่าเดี๋ยวนี้เกิดอะไรขึ้น ความวอดวายของเขียมซึ่งไม่ได้หมายถึงโรงเลื่อยเถื่อนหากแต่หมายถึงสมบัติทั้งเงินสดข้าวของเครื่องแต่งกายทั้งเขาและเมียไม่มีอะไรเหลือนอกจากผ้าพันกายคนละชิ้นพวกบ้านป่าในละแวกใกล้ทยอยกันมาเรื่อยแต่คนเหล่านั้นไม่อาจช่วยอะไรได้เลยนอกจากหันหน้าเขาพูดถึงเรื่องที่อยู่ในวงที่ควรพูดและไม่ต้องสงสัยเลยว่าในจำนวนนั้นมีอยู่ไม่น้อยที่เป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับพวกโรงเลื่อยคนเหล่านี้เองที่ทวีความยึดมั่นในความสามารถของพวกของป้างและนายอ้ายยิ่งขึ้นทุกที ถ้าเขาไม่ใช่คนเก่งเขาจะทำอย่างนี้ได้หรอวะใครคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนที่วางใจของเขาเขาทำอย่างที่เราไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะเว้ยดุเดือดเหลือเกินแล้วทีเนี้ยไอ้พวกนี้จะทำยังไงต่อไปรอดูดีกว่า เมื่อเสือผู้ให้สตินายเขียมก็สั่งคนของเขาพร้อมด้วยอาวุธจำนวนสามคนให้ออกเดินทางมารายงานให้นายสมานทราบในคืนวันนั้นเองสมานรู้เรื่องเอาเมื่อตอนสายคนของเขียมมาถึงเอาเกือบเที่ยงวันพอรู้เรื่องละเอียดแล้วสมานก็เหมือนคนจับไข้เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์จะร้ายแรงหนักขึ้นเป็นลำดับเหมือนคราวนี้กิจการของตนกับพ่อตาในอนาคตบรรลัยวายวอดเป็นแสนๆเขาจัดแจงสั่งให้คนของเขาเอารายงานไปส่งเถ้าแก่อุ่นที่บ้านสมิงก่อนอื่นหมดตัวเองขับจี๊ปบุกเข้าไปในป่าไม้ที่ไม่มีสัมปทานของเขาเพื่อจะเห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองแล้วก็เป็นประดุจที่คนของนายเขียมบอกทุกอย่างเหลือแต่ซากรถทุกคันเหลือแต่ซากเอาไว้ทอดตามมองดูด้วยความอาลัยเครื่องจักรโรงเลื่อยจะขายเงินทองได้ก็เป็นเพียงเศษเหล็กบ้านเล็กเรือนน้อยแม้กระทั่งรั้วก็ไม่เหลือกลิ่นน้ำมันและอื่นๆยังกลุ่นควันไฟยังลอยอ้อยอิงเหมือนไว้อาลัย เขาพยายามซักไซ้ไล่เลียงสักเพียงไรก็ได้ความเพียงแต่ว่าคนยามที่ไม่ยอมรับว่าตนละทิ้งหน้าที่เข้าไปเล่นการพนันแจ้งว่าเขาเดินตรวจโรงเลื่อยตอนหน้าตอนนั้นเองคนร้ายคงเข้ามาทางด้านหลังวางสายชนวนระเบิดและดินระเบิดไว้เรียบร้อยแล้วเขาเห็นไฟแลบเลียสายชนวนอย่างรวดเร็วเห็นหลังคนไวๆก็ยิงออกไปหลายนัดจะถูกหรือผิดก็ไม่อาจทราบได้เพราะในขณะที่กวดกันไปติดๆนั้นเสียงระเบิดในโรงจักรก็ดังขึ้นยามแลเห็นสายชนวนดินระเบิดวิ่งเป็นประกายในโรงรถอีกสายหนึ่งจึงไม่กล้าเข้าไปเพราะเชื่อว่าต้องมีระเบิดอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนคนยามกับพวกจึงต้องล่าถอยแล้วทันทีนั้นมันก็ระเบิดจริงๆแล้วใครจะกล้าเข้าไปนายเขียมพูดอย่างพยายามจะให้สมานเห็นใจ ทุกคนกลัวเพราะต้องกลัวระเบิดครั้งแรกที่มันทำให้ขวัญเสียหมดแล้ว เท่าที่เขียมเล่าให้ฟังสมานก็เห็นว่าเป็นการเหลือวิสัยที่คนเราจะกล้าเข้าผจญกับเหตุการณ์ที่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรได้แต่เรื่องระเบิดเราใครระเบิดยังไม่สำคัญแต่ชั้นเชิงและวัตถุระเบิดไม่ได้ทิ้งซากไว้ให้พิสูจน์เลยหรือว่ามันจะมีน้ำหน้าอย่างเขาก็ไม่มีความรู้ ในชั้นต้นเขาสงสัยเสือผู้แต่เมื่อได้ความจากเขียมก็ไม่เห็นว่าเสือผู้มีเรื่องอะไรจะมารังแกในเมื่อคนอย่างเสือผู้ต้องการอยู่ก็เพียงอย่างเดียวคือเงินทั้งไม่ได้เป็นศัตรูกับเขาเสียด้วย ผมชิบหายทองสามสิบกว่าบาทเงินสดอีกเกือบหมื่นเสื้อผ้าผมกับเมียวอดวายหมดนายเขียมคำครวญไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากผ้าขาวม้าผืนเดียวสโลงที่เมียนุ่งอีกผืนใครๆก็ไม่เหลือครับ อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะสมานบอกฉันจะช่วยเท่าที่ช่วยได้ไปก่อนเงินและเสื้อผ้าเดี๋ยวส่งมาวันนี้ตัวฉันจะไปพบเถ้าแก่ฟังเสียงแกดูว่าแกว่ายังไงผิดนักฉันก็โดนด่าแหลกไปเท่านั้นเองจะด่าใคร ใครจะไปรู้แล้วมันเล่นงานเราอย่างหนักหนาถึงป่านนี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ระวังเราระวังแล้วระวังกันตัวเป็นเกลียวเขียมพูดอย่างหัวเสียสมานห่อรถกลับเข้าบ้านโพเงินพร้อมหน่วยคุ้มกันที่แข็งแรงที่สุดแล้วส่งเสื้อผ้าเงินและยาเท่าที่เขาหาได้สำหรับข้าวของเมียนายเขียมทยอยมาก่อนเพื่อให้ทุกอย่างบรรเทาความเดือดร้อนเสียใจและเจ็บช้ำของพวกโรงเลื่อยเถื่อนแล้วตัวเองก็ห่อรถจากโพเงินดิ่งไปยังบ้านสมิงยังไม่รีรอ ทุกคนที่บ้านเฒ่าแก่อุ่นทราบเรื่องหมดแล้วเพราะคนของสมานล่วงหน้ามาบอกหน้าตาเฒ่าแก่อุ่นซีดมองคล้ำเขาด่าทุกอย่างในโลกนี้ที่เห็นว่ากีดหน้าขวางตาเมียน้อยคนไหนไม่ว่าจะรักใคร่ชอบพอเพียงไรโดนหมดไม่เลือกแต่กระนั้นเขาก็พยายามสะกดใจว่าว่าที่ลูกเขยเขานั้นควรจะฟังให้ละเอียดเสียก่อนว่ามันชิบหายวอดวายหมดสิ้นหรือยังมีอะไรเหลืออยู่บ้าง สมานถึงบ้านสมิงเอาเกือบสองทุ่มหน้าตาคล้ำดำเครียดเพราะเหน็ดเหนื่อยเขาพบเอื้อยก่อนด้วยความจงใจของร่อนเองที่จะหาทางป้อนน้ำตาลให้เขาหวานเข้าไปในวิญญาณ สมานระวังตัวให้ดีเตี่ยกำลังคลั่งร่อนบอกราวกับมีความหวังดีต่อเขาเสียเต็มประดาฉันแย่มันเล่นงานเราเสียไม่มีอะไรเหลือเลยเอาเถอะนะขึ้นไปหาแกพูดอะไรก็อย่าเถียงละกัน สมานขึ้นข้างบนเอื้อยนั่งคิดอยู่คนเดียวว่าความวอดวายของพ่อครั้งนี้เนื่องมาแต่อะไรแรกทีเดียวเพราะพ่อไม่ชอบสถานสายฟ้าแถมยังใส่ร้ายเอาชายคนนั้นให้เสียผู้เสียคนหากว่าไม่ได้สิงหราชกู้ชีวิตไว้พ่อของร่อนนี้เองก็ไม่แตกต่างอะไรกับเป็นผู้กำหนดชะตาของเขาให้ถึงจุดจบอย่างทารุณที่สุด ชีวิตของพ่อไม่ได้ทำอะไรเลยที่เรียกว่าคุณงามความดีพ่อสร้างความร่ำรวยจากเลือดและชีวิตของคนอื่นความสุขของพ่อมีขึ้นมาได้เพราะการย่ำยีจิตใจของคนไม่ว่าจะดีหรือเลวไม่ว่าจะน่าสงสารหรือน่าชังพ่อไม่เคยคิดว่าลูกใครเมียใครพ่อรักชอบใจถูกใจพ่อเป็นต้องขวนขวายเอามาบำเรอความพุ่งพล่านตัณหาจัดของพ่อจนได้ หล่อนคิดแต่เพียงว่าหล่อนได้ขอร้องสิงหราชหรือสถานสายฟ้าตัวปลอมว่าขออย่าได้ให้หล่อนร่วมมือกับเขาในฐานที่เขาเป็นผู้พิพากษาประหารชีวิตพ่อหล่อนเลยหล่อนเป็นผู้ร้องขอชีวิตพ่อไว้ซึ่งสถานอาจไม่ให้ก็ได้และก็ไม่มีความจำเป็นเสียด้วยซ้ำไปที่เขาจะหันหน้าเข้าหาหล่อนผู้ใดชื่อว่าก็เป็นหนึ่งในจำนวนคนทรยศเหมือนกัน เอื้อยเต็มไปด้วยความเศร้าใจเพราะทำอะไรให้ดีกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วและนับแต่นาทีนั้นเองความปรารถนาที่จะไปเสียจากบ้านสมิงก็ทวียิ่งขึ้นหล่อนไม่อยากรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆที่จะอุบัติขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความกัดกลุ่มไม่รู้หันหน้าเข้าหารือใครทำให้หล่อนตั้งใจจะไปหาแสงจันทร์เพื่อจะหารือดูว่าหล่อนควรหนีพ่อไปเสียทีได้หรือยัง สมานเข้าไปหาว่าที่พ่อตาของเขาฟังเสียงเอะอะเหมือนคนบ้าคลั่งอยู่พักใหญ่โดยไม่ได้ปริปากพูดอะไรเลยจนคำเดียวพอรู้อยู่ว่าขืนต่อล้อต่อเถียงแม้แต่คำเดียวจะไม่แตกต่างกับเอาน้ำมันสาดลงกองไฟเขาจำต้องกอดอกสะกดใจยังอดทนที่สุดเพราะเฒ่าแก่อุ่นด่าว่ายังไม่ไว้หน้าในฐานที่เขาไม่สามารถปกครองกิจการได้ด่าไม่หยุดเสียด้วย แล้วกูจะเอาหน้าไปไว้ไหนเฒ่าแก่อุ่นสับโขกต่อไปหน้าอย่างเนี้ยเหรอจะมาเป็นลูกเขยกูมึงคิดละสิว่ากูจะทูลหัวให้มึง ประโยคนี้เองทำให้สมานหมดความอดทน เท่าแก่พูดอย่างนี้จะให้ผมเข้าใจยังไงทำไมเท่าแก่ไม่เห็นใจผมบ้างผมก็ต้องวิ่งเต้นงานเท่าแก่ตลอดเวลากระทั่งงานผมเองเกือบไม่ได้แตะต้องเลยผมวิ่งขึ้นวิ่งล่องบ้านสมิงโพเงินอำเภอจังหวัดเองก็ได้แต่วิ่งไปวิ่งมางานหมาๆอย่างนั้นใครก็ทำได้วะลำพังผมคนเดียวเท่าแก่จะให้ผมไปเฝ้าโรงเลื่อยเหรอครับ สมานหน้าแดงด้วยความโกรธ ลำพังผมคนเดียวเท่าแก่จะให้ป้องกันไอ้ยิ้มป้องกันไอ้สนั่นป้องกันแม้กระทั่งหัวไอ้อำนวยเหรอครับไอ้สัตว์เหี้ย เท่าแก่แผ่เสียงด่า มึงออกไปจากบ้านกูออกไปเดี๋ยวนี้แล้วมึงกับกูแยกทางกันอย่าไม่เห็นหน้าอีกหรือจะเป็นศัตรูกันก็เอากำแหงนักไอ้สัตว์ สมานหมดความเหนี่ยวรั้งใดๆทั้งสิ้นเขาลุกขึ้นยืนมือทั้งสองกำเข้าหากันแน่นตาขวาง ดีแล้วเท่าแก่ด่าผมเท่าแก่ตัดรอนผมโดยที่ผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยลงเรื่อยชิบหายอะไรต่อมีอะไรชิบหายเท่าแก่อย่าคิดว่ามันชิบหายเท่าแก่คนเดียวผมก็ชิบหายเหมือนกันเมื่อเท่าแก่ตัดรอนอย่างนี้ก็เอา เขาหันหลังกลับแล้วลงจากบ้านเท่าแก่อุ่นไปอย่างไม่เหลียวหลังจิตใจของสมานเวลานั้นเต็มไปด้วยความพยาบาทว่าที่พ่อตาของตนอย่างรุนแรงแม้จะยังรักเอื้อยอยู่ก็ตามความปรารถนาที่จะได้เอื้อยมาก็ผุดตามแผนการใหม่ทันทีทันใดเหมือนกัน